สวัสดีทุกคน ตอนนี้กำลังเวลา 6:30 กำลังจะไปขี่อูฐที่ทะเลทราย แล้วก็ไป นั่งรถจี๊ปที่ทะเลทรายนะคะ บรรยากาศกลางคืนตอนเช้า ตอนเช้า ก็หนาว มากมาก ทุกคนตอนนี้ อากาศประมาณ 13 องศานะทุกคน ตอนนี้ดื่มชาอินเดียนก่อนค่ะก่อนไปทะเลทราย ข้างหลังก็จะเป็นแคมป์นะทุกคนเป็นแคมป์ ที่พวกเรานอนเมื่อคืน ที่นอนเมื่อคืน นี่เขาเรียกว่าชาอินเดียหรือว่าใจนะครับทุกคน พอได้คลายหนาวได้ คนรถมาแล้วรถจะมารับเราไปที่ทะเลทรายเดี๋ยวเราจะไปขี่อูฐกันแล้วก็ นั่งรถจี๊ปเที่ยวทะเลทราย สวยมากทุกคนบรรยากาศ ทุกคนรถมาแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะนั่งรถนี้ไป ที่ทะเลทราย ทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นรถนี้ไป โอ้สุดยอด ทุกคนขึ้นรถ จี๊ปมาแล้วนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแคมป์ที่เราพักนะครับ เร็ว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 
कहाँ से आए?
Camel
If Maggi चाय।
โหมันไหมมันมาก
Very good.
โอ้ก็ชิวเกิน
ทุกคนตอนนี้เรามาที่แคมป์กันแล้ว
ก็ขายที่รถกำลังแก้ แต่หน้าอูฐด้วยใช่ไหมว่าตัวไหนของเรา
นี่ทุกคนสวยมากเลย Sunrise
สวยมาก
I know, I know.
เออถ่ายตรงสูงๆอ่ะนิสาหันมาตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ
Hello.
สวยมากว่าพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ อาจารย์พูดอะไรหน่อย
I love camel.
อาจารย์พูดอะไรหน่อยวิดีโอ
I love camel.
สนุกมากเลยค่ะ
Yeah.
ขี่อูฐครั้งแรก โอ้โห ไม่คิดว่ามันจะสูงขนาด เดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันตอน อากาศตอนนี้ไม่หนาวเลยเพราะ
Yeah, picture.
บ๊ายบายหน่อยนะคะบ๊ายบาย
ถ่าย รูปให้นะครับ
Okay, very nice. Good.
ทุกคนตอนนี้กำลังกลับไปที่จุดเดิมนะคะทุกคน คนเห็นน้องอูฐใกล้ๆไหม นี่ จูงน้องอูฐ อูฐทำไมอูฐนี่ลายเหมือนยีราฟเลย นี่ลายเหมือนยีราฟเลย Thank you. Hello.
โอเค
Thank you.
เราเคยนั่งแบบว่าคลิปดีๆในมือได้ไหม ร้อนแล้วนะทะเลทรายอ่ะ เดี๋ยวมันดีดเดี๋ยวมันดีด
हाँ क्या है?
เธอมานั่งผิง
क्या है?
ขึ้นไปนั่งเลยเหรอ
Photo, just photo, okay? No. क्या group है? Why? No, why no?
Maggie Ganson.
Maggie cancer.
<laughs>
This one broken one. It's broken one. This, take this. Take this. This.
หนึ่ง
Yeah. It's broken.
สองสาม เดี๋ยวเขาไม่เห็น หลายๆช็อตเลย
โอเค
หันหน้าสู้แดดด้วย เออ หันหน้าสู้แดดไปทางแดดเลย เออแหงนแหงนซ้ายแหงน หลับตาก็ได้ไม่เห็นหรอกหนึ่งสองสาม เอาซ้ายเดินหน้ามาหน่อย
นี่ทุกคนหลังจากเอาไว้ในก็ใส่นี่
เย้ Can you say something?
รอเลย
Yeah.
เขายิ้มด้วยนี่นี่นี่
เขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไร आपका नाम क्या
Anwar.
อันวา
อานวล
Yeah. 1200 बोला भैया।
อารามเซช้าๆบอกเขาว่าอารามเซ บายาอารามเซอย่างเงี้ยเขาก็จะช้าๆ
โอเค
ทีเกบายาอารามเซเก พูดอะไรหน่อยไหม
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ทะเลทรายมีน้องอูฐเยอะแยะเลย อากาศดีมาก
นี่มาดูดิ
โอ้ย
ว้าว สวยมาก